ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าสร้างปัญญาสำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงสร้างความเป็นผู้นำจากภายใน วิธีใช้จิตวิทยาสร้างพลังแห่งอำนาจในตัวคุณการเป็นผู้นำไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งหน้าที่หรือชื่อเสียงเท่านั้น แต่เริ่มต้นจากสิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณความเชื่อมั่นความมุ่งมั่น และวิธีการที่คุณสื่อสารออกไปสู่คนรอบข้างเป็นสิ่งที่สร้างความแตกต่างระหว่างคนธรรมดากับผู้นำที่ทรงอิทธิพล การสร้างความเป็นผู้นำจากภายในเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดการพัฒนาทัศนคติ และการนำพลังของจิตวิทยามาใช้เพื่อสร้างผลกระทบเชิงบวกทั้งต่อชีวิตตัวเองและชีวิตผู้อื่น เราจะมาสำรวจทีละขั้นตอนเกี่ยวกับการสร้างพลังภายในที่จะช่วยให้คุณเป็นผู้นำที่คนอื่นอยากติดตามเริ่มต้นจากการพัฒนาความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจไม่ได้เกิดจากความสามารถที่คุณมีอยู่เท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับการยอมรับตัวเองในสิ่งที่คุณเป็นการฝึกฝนจิตใจให้มองเห็นคุณค่าในตัวเอง ช่วยสร้างรากฐานที่แข็งแรงสำหรับการเป็นผู้นำตัวอย่างเช่นลองเขียนความสำเร็จเล็กๆน้อยๆของคุณในแต่ละวันไม่ว่าจะเป็นการทำงานสำเร็จตามเป้าหมายการเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือการจัดการกับปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อคุณเริ่มเห็นคุณค่าในความสำเร็จเหล่านี้ คุณจะเริ่มสร้างความมั่นใจที่มั่นคงในตัวเอง การย้ำเตือนตัวเองถึงคุณสมบัติที่ดีในตัวเองจะช่วยให้คุณเผชิญกับสถานการณ์ที่ท้าทาย ด้วยความมั่นใจและความมุ่งมั่นต่อมาคือ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ผู้นำที่แท้จริงมักมีเป้าหมายที่แน่นอน ซึ่งช่วยนำทางพวกเขาในทุกการตัดสินใจการตั้งเป้าหมายยอที่ชัดเจน ช่วยให้คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร และกำลังเดินไปในทิศทางไหนตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการพัฒนาทักษะการสื่อสารคุณอาจตั้งเป้าหมายว่าจะฝึกพูดในที่สาธารณะอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งการตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่สามารถวัดผลได้จะช่วยเพิ่มความมั่นใจ และทำให้คุณรู้สึกว่าเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้น สามารถบรรลุได้การมีเป้าหมายที่ชัดเจน ยังช่วยให้คุณสามารถสร้างวิสัยทัศน์ที่คนอื่นสามารถมองเห็นและเข้าใจได้ง่าย ซึ่งเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้นำที่มีเสน่ห์ การควบคุมอารมณ์ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่สำคัญในความเป็นผู้นำการแสดงอารมณ์ที่เหมาะสม ในสถานการณ์ต่างๆ ช่วยสร้างความไว้วางใจ และความเคารพจากคนรอบข้างการเรียนรู้ที่จะเข้าใจ และจัดการอารมณ์ของตัวเองช่วยให้คุณสามารถรับมือกับความเครียดและความกดดันได้ดีขึ้นตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังเผชิญกับความขัดแย้งในทีมแทนที่จะตอบโต้ด้วยความโกรธคุณอาจลองหายใจลึกๆ เพื่อสงบสติอารมณ์ และพูดคุยด้วยน้ำเสียงที่สงบและชัดเจน การควบคุมอารมณ์ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณเป็นผู้นำที่มีความน่าเชื่อถือแต่ยังช่วยสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการแก้ไขปัญหาอย่างสร้างสรรค์การสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง ผู้นำที่ประสบความสำเร็จมักมีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีความหมาย และยั่งยืนกับคนรอบข้าง การสร้างความสัมพันธ์เริ่มต้นจากการแสดงความใส่ใจ และความเคารพต่อผู้อื่น การฟังอย่างตั้งใจ และการแสดงความเห็นอกเห็นใจช่วยสร้างความไว้วางใจ และความรู้สึกเชื่อมโยงตัวอย่างเช่น หากคุณมีสมาชิกในทีมที่กำลังเผชิญกับปัญหาคุณอาจพูดว่า ผมสังเกต แต่ว่าคุณดูเครียดในช่วงนี้มีอะไรที่ผมสามารถช่วยคุณได้ไหม การแสดงความใส่ใจในลักษณะนี้ช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าคุณเป็นผู้นำที่พึ่งพาได้ การใช้ภาษากายที่ทรงพลัง ภาษากายเป็นส่วนสำคัญของการสื่อสารที่มักถูกมองข้าม การแสดงออกทางภาษากายเช่นการสบตาการยืนตรง หรือการใช้ท่าทางมือที่เปิดกว้าง ช่วยสื่อถึงความมั่นใจ และความจริงใจตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังนำเสนอไอเดียในที่ประชุมการสบตากับผู้ฟัง และการใช้มือเพื่อเน้นจุดสำคัญ ช่วยทำให้ข้อความของคุณดูน่าเชื่อถือมากขึ้น การฝึกฝนภาษากายที่เหมาะสมไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเองแต่ยังช่วยสร้างความประทับใจในสายตาของผู้อื่น การแสดงความซื่อสัตย์และโปร่งใส คนส่วนใหญ่มักไว้วางใจผู้นำที่แสดงความจริงใจ และซื่อสัตย์ การเปิดเผยข้อมูลอย่างตรงไปตรงมา และการยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเอง ช่วยสร้างความเชื่อมั่นตัวอย่างเช่น หากคุณทำผิดพลาดในโครงการคุณอาจพูดว่า ผมต้องขอโทษที่การตัดสินใจของผมครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อทีมแต่ผมพร้อมที่จะเรียนรู้และปรับปรุง เพื่อไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดในอนาคต การแสดงความซื่อสัตย์ในลักษณะนี้ช่วยสร้างความเคารพและทำให้คนอื่นพร้อมที่จะสนับสนุนคุณ การมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ผู้นำที่ยอดเยี่ยมไม่เคยหยุดเรียนรู้และพัฒนาตัวเองการลงทุนในความรู้และทักษะใหม่ๆ ช่วยเพิ่มศักยภาพ และทำให้คุณสามารถนำพาคนอื่นไปสู่เป้าหมายที่สูงขึ้นตัวอย่างเช่นคุณอาจอ่านหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองลงทะเบียนเข้าร่วมการอบรม หรือขอคำแนะนำจากที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณเป็นผู้นำที่มีความสามารถแต่ยังทำให้คุณเป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับคนอื่น การสร้างความเป็นผู้นำจากภายในเป็น กระบวนการที่ต้องใช้เวลาความพยายามและความมุ่งมั่น การฝึกฝนแนวคิดเหล่านี้ช่วยให้คุณสามารถดึงพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเองออกมาและใช้มันเพื่อสร้างผลกระทบเชิงบวกในชีวิตของคุณและคนรอบข้าง การสร้างแรงบันดาลใจด้วยการแบ่งปันวิสัยทัศน์ หนึ่งในคุณสมบัติที่ทรงพลังที่สุดของผู้นำคือความสามารถในการทำให้ผู้อื่น มองเห็นและรู้สึกถึงภาพรวมที่ใหญ่กว่าตัวเองการแบ่งปันวิสัยทัศน์ไม่เพียงแต่ช่วยสร้างความชัดเจนในทิศทางแต่ยังช่วยกระตุ้นแรงบันดาลใจในตัวคนอื่นตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นผู้นำโครงการที่เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ ชุมชนคุณอาจพูดว่า เราไม่ได้เพียงสร้างสิ่งปลูกสร้างเท่านั้นแต่เรากำลังสร้างความหวังและโอกาส ให้กับคนรุ่นต่อไป การสื่อสารวิสัยทัศน์ ในลักษณะนี้ช่วยกระตุ้นอารมณ์ และทำให้ทีมรู้สึกว่าพวกเขากำลังทำสิ่งที่มีความหมายและสำคัญ การให้ความสำคัญกับความสำเร็จเล็กๆระหว่างทาง การเดินทางสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มักเต็มไปด้วยความท้าทาย การเฉลิมฉลองความสำเร็จเล็กๆระหว่างทางช่วยสร้างกำลังใจ และทำให้ทีมรู้สึกว่าความพยายามของพวกเขาได้รับการยอมรับตัวอย่างเช่น หากทีมของคุณประสบความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายระยะสั้น คุณอาจพูดว่าสิ่งที่เราทำสำเร็จในวันนี้เป็นก้าวที่สำคัญมาก ผมภูมิใจในความทุ่มเทของทุกคนและมั่นใจว่า เราสามารถก้าวไปสู่เป้าหมายใหญ่ได้ การให้ความสำคัญกับความสำเร็จระหว่างทางช่วยกระตุ้นพลังงานเชิงบวก และสร้างความมั่นใจในทีม การให้ feedback อย่างสร้างสรรค์ ผู้นำที่ดีรู้วิธีให้คำแนะนำโดยไม่ทำลายความมั่นใจของผู้อื่น การให้ feedback ในลักษณะที่สร้างสรรค์ ช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์และส่งเสริมการพัฒนาทักษะตัวอย่างเช่น หากสมาชิกในทีมทำผิดพลาดคุณอาจพูดว่า ผมเห็นว่าคุณพยายามเต็มที่และมีหลายส่วนที่ทำได้ดี แต่เรายังสามารถปรับปรุงบางอย่างเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดียิ่งขึ้น คุณคิดเห็นอย่างไรกับการลองวิธีนี้ การให้ feedback ในลักษณะนี้ช่วยสร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างและกระตุ้นให้ทีมเรียนรู้จากความผิดพลาด การส่งเสริมความรับผิดชอบในทีม ผู้นำที่ประสบความสำเร็จรู้วิธีสร้างวัฒนธรรมที่ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองมีบทบาทสำคัญ การส่งเสริมความรับผิดชอบช่วยเพิ่มความมุ่งมั่นและการมีส่วนร่วมของทีม ตัวอย่างเช่น คุณอาจพูดว่างานส่วนนี้เป็นสิ่งที่คุณถนัดและผมมั่นใจว่าคุณสามารถนำทีมไปสู่ความสำเร็จได้ ผมอยากให้คุณรับผิดชอบในส่วนนี้คุณคิดเห็นอย่างไร การให้บทบาทที่ชัดเจน และการแสดงความไว้วางใจในทีม ช่วยสร้างความรับผิดชอบ และความภาคภูมิใจในงานที่พวกเขาทำ การสร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ บรรยากาศการทำงานที่ดีช่วยกระตุ้นให้ทีมแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมผู้นำสามารถสร้างบรรยากาศเช่นนี้ได้ โดยการสนับสนุนให้ทีมกล้าที่จะแสดงความเห็นและลองสิ่งใหม่ๆ ตัวอย่างเช่น คุณอาจพูดว่า ไม่มีไอเดียไหนที่ผิด เราอยากได้ความคิดที่หลากหลายเพื่อหาวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา การเปิดโอกาสให้ทีม แสดงออกช่วยสร้างความรู้สึกเป็นเจ้าของในโครงการ และเพิ่มโอกาสในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่มีคุณค่า การเป็นตัวอย่างที่ดี การเป็นผู้นำไม่ได้หมายความว่าคุณเพียงแค่สั่งการแต่ยังหมายถึงการเป็นตัวอย่างในสิ่งที่คุณต้องการเห็นในทีมตัวอย่างเช่น หากคุณต้องการให้ทีมตรงต่อเวลาคุณควรเป็นคนแรกที่เข้าประชุมตรงเวลาและแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของเวลาการเป็นตัวอย่างที่ดีช่วยสร้างแรงบันดาลใจ และทำให้ทีมมีแนวโน้มที่จะปฏิบัติตามแนวทางที่คุณวางไว้ การสร้างความยืดหยุ่นในตัวเองและทีม ความสามารถในการปรับตัวและรับมือ รับความเปลี่ยนแปลงเป็นคุณสมบัติสำคัญของผู้นำที่มีประสิทธิภาพการสร้างความยืดหยุ่น ช่วยให้ทีมสามารถรับมือกับความท้าทาย และสถานการณ์ที่ไม่คาดฝันได้ดีขึ้นตัวอย่างเช่น หากเกิดปัญหาในโครงการคุณอาจพูดว่า เราทุกคนรู้ว่ามันไม่ง่ายแต่ผมมั่นใจว่า เราสามารถหาวิธีแก้ไขได้ถ้าเราทำงานร่วมกันและมองหาวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ปัญหา การแสดงความยืดหยุ่นและการสนับสนุนในลักษณะนี้ช่วยสร้างความมั่นใจ และกระตุ้นให้ทีมมุ่งมั่นสู่เป้าหมาย การให้เกียรติและเคารพความแตกต่าง การเป็นผู้นำที่ดีต้องการความสามารถในการเข้าใจและยอมรับความหลากหลายของคนในทีมการให้เกียรติและเคารพในความคิดเห็นและวิธีคิดที่แตกต่างชวยสร้างบรรยากาศที่เปิดกว้างและส่งเสริมความร่วมมือตัวอย่างเช่น หากมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันในทีมคุณอาจพูดว่า ผมคิดว่าความคิดเห็นของคุณเป็นมุมมองที่น่าสนใจ และผมอยากให้เรามาร่วมกันพิจารณาว่ามันสามารถช่วยเพิ่มคุณค่าให้กับโครงการของเราได้อย่างไร การเคารพความแตกต่าง ในลักษณะนี้ช่วยสร้างทีมที่มีความเข้มแข็ง และพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสถานการณ์การสร้างความเป็นผู้นำจากภายในเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเองการสร้างความสัมพันธ์ และการใช้พลังของจิตวิทยาเพื่อสร้างผลกระทบเชิงบวกเทคนิคเหล่านี้ ช่วยเสริมสร้างคุณสมบัติที่ทำให้คุณเป็นผู้นำที่คนรอบข้างไว้วางใจ และพร้อมที่จะเดินตาม และนี่คือเคล็ดลับในการสร้างความเป็นผู้นำจากภายในการพัฒนาความมั่นใจ การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน การสร้างความสัมพันธ์ และการเรียนรู้ที่จะปรับตัวล้วน เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ช่วยให้คุณก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำที่ทรงอิทธิพลได้ในทุกสถานการณ์หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกด subscribe และติดตามช่อง เรื่องเล่าสร้างปัญญา พร้อมกดถูกใจ และแชร์ให้กับคนที่คุณคิดว่าจะได้ประโยชน์ ยอชอจากแนวคิดเหล่านี้เราอยากได้ยินความคิดเห็นของคุณ คุณมีมุมมองอย่างไร หรือมีประสบการณ์อื่นที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาความเป็นผู้นำ แบ่งปันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยพบกันใหม่ ในตอนถัดไปผมขอให้คุณมีความมั่นใจ และพัฒนาตนเองให้ดีที่สุดขอบคุณ